ไปดูเรื่องของการให้ความช่วยเหลือสำหรับกลุ่มเปราะบางกันบ้างนะครับ ทางด้านของกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดนราธิวาสครับได้มีการส่งมอบบ้านและก็ห้องน้ำใหม่นะครับให้สำหรับผู้ป่วยผู้สูงอายุนะครับในพื้นที่ตำบลปูโยะครับ กองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดนราธิวาสได้ร่วมกันกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสและองค์การบริหารส่วนตำบลปูโยะได้มีการส่งมอบบ้านและก็ห้องน้ำที่ปรับปรุงใหม่ให้กับนางมือละเจ๊โซะอายุ เจ็ดสิบ ปี ผู้สูงอายุและผู้ป่วยซึ่งมีภาวะพึ่งพิงและอาศัยอยู่กับสามีที่มีโรคประจำตัวโดยไม่มีรายได้ประจำการดำเนินงานครั้งนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการปรับปรุงสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับผู้พิการผู้สูงอายุผู้ป่วยระยะกึ่งเฉียบพลันและผู้มีภาวะพึ่งพิงเพื่อให้ผู้ที่มีข้อจำกัดทางด้านร่างกายนะครับสามารถที่จะใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างสะดวกและก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ
คณะของผู้แทนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสค่ะ ซึ่งนำโดยนายอิสสันบินยูโซะนะคะ เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาส แล้วก็นายสาราฮูดินอาบูค่ะ เป็นรองประธานสภานะคะ ร่วมกันส่งมอบห้องน้ำที่ได้รับการปรับปรุงให้เหมาะสมต่อการใช้งาน พร้อมกับมอบถุงยังชีพข้าวสารอาหารแห้งเพื่อช่วยเหลือในเบื้องต้นค่ะ ทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปูโยเองก็กล่าวค่ะว่าโครงการนี้จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับผู้เปราะบางในชุมชนได้อย่างแท้จริง พร้อมกับขอบคุณทุกฝ่ายนะคะ ที่ร่วมกันสนับสนุนแล้วก็ดำเนินการ โดยนางมือละแล้วก็ครอบครัวนะคะ ก็ยังคงต้องพึ่งพารายได้จากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วก็คนพิการ ก็ได้รับการสนับสนุนในครั้งนี้นับว่าเป็นการช่วยเหลือที่มีคุณค่าทางด้านจิตใจแล้วก็ร่างกายค่ะ